สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ Star dust จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับข้อปรับตัวที่ยากที่สุดในการอาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังเตรียมตัว จะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินประโยชน์มากมายจากการที่ได้ไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตคนเดียวทำให้ตัวเองเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น การได้เรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมและท่องเที่ยวไปในโลกที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานั้นเป็นข้อดีของการไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศทั้งหมด แต่อันที่จริงแล้วการไปใช้ชีวิตนั้นก็ไม่ได้สวยหรูและบางทีก็ต้องพบเจอกับอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ ในวันนี้ Star dust จะขอพูดถึงอุปสรรคที่จะพบเจอในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ ซึ่งต้องใช้เวลาและความพยายามในการก้าวผ่านมันไปให้ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกที่จะใช้ในการตัดสินใจ ซึ่งบางทีก็อยู่เหนือเหตุผล ในบางกรณีก็สามารถช่วยแก้ปัญหาให้เราได้ แต่บางทีก็เป็นการกระทำที่ไม่สมควร วันนี้เราจะมาพูดถึง การปรับตัวที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศกันนะคะ ข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้รู้สึกพอใจในประเทศที่เราตั้งใจไป มันเป็นความจริงของคนส่วนใหญ่ที่ได้อาศัยอยู่ในต่างประเทศ ความรู้สึกพอใจไม่ใช่แค่เพียงได้ย้ายไปอยู่ในประเทศที่ต้องการ แต่เป็นความฝันที่ว่าต้องการมีชีวิตอย่างไร ซึ่งถ้าไม่ได้ผลตามที่เราคาดหวัง เราก็จะรู้สึกผิดหวัง ท้อแท้ และสับสน จนบางครั้งก็สร้างความไม่พอใจในบางครั้ง ซึ่งก็เป็นธรรมชาติของคนทุกคน ทำให้บางช่วงเวลาเราก็ต้องการใครสักคนที่มีบางอย่างเหมือนกับเรา หรือบางครั้งเราอาจจะถามตัวเองว่าทำไมพวกเขาไม่เป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ นึกไว้เสมอว่าไม่มีใครที่จะมองโลกในแง่ดีได้ 100% ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เครียดและกดดัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะนึก ไว้เสมอว่าทำไมเราถึงอยากมาอาศัยอยู่ในต่างประเทศ ก็เพื่อที่จะเรียนรู้สะสมประสบการณ์ วัฒนธรรม การดำรงชีวิตของคนในประเทศนั้นๆ ในเวลานี้เราอาจจะต้องตอบตัวเองว่าเราต้องการจะเรียนรู้อะไร ซึ่งอาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ดีที่สุด หรือบางทีก็ตรงกันข้ามกับที่คิดไว้ ลองพยายามที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้เราสนุกและมีความสุขกับสิ่งที่เราเลือกทำมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ แน่นอนค่ะ เมื่อมาอยู่ในต่างประเทศ ความเคยชินในการใช้ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไป เป็นเรื่องที่ส่วนมากเกิดกับคนที่มาอาศัยอยู่ต่างประเทศ แน่นอนเมื่อตัวเราจากบ้านมาไกล ความรู้สึก ความเคยชินของเราก็อาจจะเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมของที่ที่เราไปอยู่ ซึ่งในตอนนี้เรากำลังพบกับความเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ไม่เหมือนกับการที่เรากลับบ้านและได้เจอกับคนที่เราคุ้นเคย สิ่งแวดล้อมรอบตัวชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนแปลงไป เส้นทางการดำเนินชีวิตทั้งหมดจะเปลี่ยนไปอย่างมาก จนรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำมาก่อน ที่จะมาอยู่ต่างประเทศนั้น กลายเป็นแค่เพียงภาพความทรงจำเก่าๆนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงที่ตัวของ Stardust ก็เคยเจอมานะคะ ในขณะที่เพิ่งมาอยู่ที่ต่างประเทศ ซึ่งเป็นพื้นฐานข้อแรกๆที่เราจะต้องเจอเลยค่ะ ก็คือสิ่งของที่เคยใช้นะคะ อาจจะไม่มีในประเทศที่ไปอยู่ อาหารที่เรารู้จัก ร้านอาหารที่เราชื่นชอบ หนังต่างๆ รวมทั้งยี่ห้อข้าวของที่เราเคยใช้ ทั้งหมดอาจจะไม่ได้เจอในต่างประเทศที่เรามาอาศัยอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะสนุกอยู่กับการผจญภัยในสถานที่ใหม่ๆ ที่เราอยากไป แต่ในบางครั้งก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีความสุขตลอดเวลา เพราะว่าเราคือมนุษย์ ยกตัวอย่าง เมื่อเรารู้สึกว่าไม่สบายใจและไม่สามารถที่จะหาอาหารอย่างที่เราต้องการทานได้ หรือยาที่เราเคยรับประทาน เราก็จะรู้สึกท้อแท้ผิดหวัง ซึ่งอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นตอนเมื่อคุณอ่อนแอมากๆ ทางออกที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ก็คือความอดทนนะคะ เพราะความอดทนถือเป็นหัวใจหลักในการอาศัยอยู่ในต่างประเทศ ข้อต่อไปนะคะ คุณอาจจะต้องเผชิญกับอารมณ์ที่แปรปรวนอย่างมากของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง 6 เดือนแรกของการไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ เราจะยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี บางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มีความสุขที่สุด แต่พอถัดมาสักระยะหนึ่ง เรากลับนั่งร้องไห้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากในการที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้คงที่ แต่ก็มีวิธีที่จะจัดการกับอารมณ์แปรปรวน คือการพูดคุยกับผู้อื่นเวลาที่ตนเองรู้สึกคิดมาก มองโลกในแง่ดี เข้าใจและให้กำลังใจตัวเอง ในการพบเจอสิ่งที่ไม่คาดหวัง และยอมรับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะช่วยให้อารมณ์แปรปรวนของเรานั้นลดลง เราอาจรู้สึกอึดอัดและกังวลใจ การไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศไม่ได้เหมือนการไปเที่ยวต่างประเทศ เมื่อสถานที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าอึดอัดใจและไม่สบายใจอย่างมาก และเมื่อเรารู้สึกว่าอึดอัดใจและไม่สบายใจตลอดเวลา หรือเกือบจะตลอดเวลา และเป็นแบบนี้อยู่เสมอๆ จะส่งผลทำให้เรารู้สึกเหนื่อยหน่ายและหมดกำลังใจ ถึงแม้ว่าจะพูดว่าการได้มาอาศัยอยู่ในต่างประเทศ เป็นการผจญภัย เป็นการท้าทายตนเอง ก็ควรที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนที่จะไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องเจอกับการปรับตัวอย่างมากเวลาที่เพื่อนๆไปถึง แต่การเรียนรู้วิธีการปรับตัวในทุกๆสถานการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ นอกจากนี้ยังส่งผลดีต่อชีวิตความเป็นอยู่และหน้าที่การงานในภายภาคหน้าในต่างประเทศอีกด้วย บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกและไร้ตัวตน บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกแย่ในบางครั้ง เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนต่างถิ่นและแทบไม่มีใครรู้ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับตัวเราเลย รวมทั้งถ้าเราไปอาศัยอยู่ในประเทศหนึ่ง ที่ประเพณีหรือวัฒนธรรมของประเทศนั้นแตกต่างจากของเราอย่างสิ้นเชิง ซึ่งมันจะทำให้เราดูไม่ได้มีส่วนสำคัญสำหรับเขา แต่เมื่อเราอาศัยอยู่ที่ประเทศนั้นนานขึ้น เราก็จะค่อยๆซึมซับวัฒนธรรมและอยู่รวมกันกับผู้คนเหล่านั้นได้ ถึงแม้ว่าในตอนเริ่มต้นอาจจะทำให้ไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกมากสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถปล่อยวางได้และเชื่อมั่นในตัวเอง ก็จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกสนุกสนานไปกับการได้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมากขึ้น และอย่าแปลกใจเลยค่ะ ถ้าในบางครั้งเราอาจจะไม่ชอบตัวเองสักเท่าไหร่ เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่จะนึกถึงในช่วงเวลาที่ตนเองรู้สึกมีความสุข แต่บางครั้งก็มีความทุกข์ในช่วงที่เรามาอาศัยอยู่ในต่างประเทศช่วงแรกๆ เมื่อการสื่อสารของเรายังไม่แข็งแรง มีอารมณ์คิดถึงบ้านและยังขาดเพื่อนสนิทที่จะท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ หรือในบางครั้งก็เป็นช่วงเวลาที่เราอ่อนไหวง่ายกับอารมณ์ของตนเอง ซึ่งถ้าจะให้เห็นภาพที่ชัด ก็คงเทียบกับการที่เพื่อนใหม่ของเราไม่ได้รู้ว่าตัวเราเป็นอย่างไร เพราะว่าในช่วงที่เรากำลังสื่อสารนั้น เราอาจจะพูดได้ไม่คล่อง ซึ่งไม่สามารถที่จะแสดงตัวตนของเราจริงๆออกไปได้ หรือในบางครั้งเพื่อนที่เป็นเจ้าของภาษาพูดเสียดสีข่มขู่ ก็จะทำให้เรารู้สึกกังวลและพูดน้อยลง จนบางครั้งรู้สึกอยากกลับบ้าน จนเมื่อเรามีความอึดอัดใจหรือไม่สบายใจเพิ่มขึ้น ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่เราเจอ เราอาจจะคิดว่านี่ไม่ใช่ตัวเอง และเกิดคำถามว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมเราไม่มีเพื่อนสนิท ความรู้สึกแย่ๆนี้มาจากไหน ซึ่งนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราจะเจอในการอาศัยอยู่ในต่างประเทศด้วยตนเองนะคะ และแน่นอนค่ะ ทุกๆคนที่เรารู้จักไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้ว มักจะเป็นสิ่งที่เราพบได้เสมอๆ กับคนที่ตัดสินใจอาศัยอยู่ในต่างประเทศ พวกเขาจะอยู่ห่างไกลจากครอบครัวและเพื่อน รวมถึงสิ่งของต่างๆที่พวกเขาเคยใช้ ซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะหาวิธีในการรับมือกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ยากคือการที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ที่แตกต่างจากสิ่งแวดล้อมเดิมที่เราเคยอยู่ เพราะนั่นหมายถึงเราจะไม่ได้อยู่ใกล้คนที่เราสนิทอีกต่อไป รวมถึงในช่วงเวลาสำคัญของเรา เราจะรู้สึก นึกถึงมิตรภาพสำหรับครอบครัว การวิดีโอคุยกันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขตลอดไป จนบางครั้งรู้สึกอยากได้รับกอดอุ่นๆจากครอบครัว แต่เมื่อไรที่เราเข้าใจยอมรับและปรับอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้แล้ว เราจะสามารถอาศัยอยู่ในต่างประเทศได้อย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องทำให้ครอบครัวเป็นห่วง ข้อต่อไปที่เพื่อนๆควรเตรียมทำใจรับมือกับมันนะคะ การสร้างมิตรภาพใหม่ในต่างประเทศยากกว่าที่คุณคิด การสร้างมิตรภาพที่ดีหรือการหาเพื่อนใหม่ในต่างประเทศนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ โดยถ้าหากเรากำลังคิดว่าจะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ แล้วเราจะทำตัวให้น่ารัก เปิดใจรับเพื่อนใหม่เป็นมิตรกับทุกๆคน ซึ่งสิ่งที่เราจะไปเจอเมื่อเราอาศัยอยู่ต่างประเทศนั้น จะทำให้เรารู้สึกประหลาดใจ เพราะมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะ การสร้างมิตรภาพกับเพื่อนใหม่นั้น โดยเฉพาะผู้ใหญ่นั้นเป็นไปได้ยาก เพราะว่ามีข้อจำกัดทางด้านภาษา วัฒนธรรมของเราที่แตกต่างกับของคนในประเทศนั้น และสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ อาจทำให้เห็นว่าการที่เราเป็นคนเข้าสังคมง่าย มันเริ่มไม่ง่ายแล้ว การท่องเที่ยวและการพบเจอเพื่อนใหม่ตามท้องถนน ก็เป็นสิ่งหนึ่งในการสร้างมิตรภาพ แต่การที่จะสร้างมิตรภาพที่ยาวนาน อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าที่คิดพอสมควร ลองนึกถึงคนที่เราจะได้พบเจอเวลาที่เราไปอยู่ในประเทศของเขา แล้วเขารู้สึกสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมของเรา ซึ่งมันดูเป็นช่องทางที่ง่ายที่จะเข้าไปสร้างมิตรภาพที่ดีกับพวกเขา ถึงแม้ว่าจะรู้สึกอึดอัดไปบ้าง แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะมีเพื่อนแท้ไม่ใช่เหรอ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เรากล้าที่จะคุยกับคนอื่นได้ก็คือความมั่นใจนั่นเองค่ะ เป็นธรรมดานะคะ ที่เราจะมีความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยและไม่มั่นคง รวมทั้ง จะต้อง เผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ เราอาจจะรู้สึกว่าเราโดนจับจ้องจากการที่เราเป็นคนที่มาจากต่างประเทศ ซึ่งเราอาจจะต้องเจอกับคนที่ชอบจับผิด ถ้าเป็นที่บ้านของเราเอง เราสามารถหลีกหนีสิ่งที่ทำให้เราเสียสมาธิ หรือไขว้เขวได้ เช่นเรื่องงาน เพื่อน ครอบครัว ความพึงพอใจในเรื่องต่างๆ เป็นต้น แต่ถ้าเราอาศัยอยู่ในต่างประเทศ เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ ซึ่งถ้าเราไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ ทุกๆความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัย จะทำให้เกิดอุปสรรคในด้านอารมณ์ที่จะจัดการกับปัญหา แต่ถ้าหากเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรค จะส่งผลให้เราโตขึ้นและพัฒนาในหลากหลายทักษะ และรวดเร็วกว่าที่เคยเป็น แต่ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เจอมานะคะ จะทำให้เรารู้สึกโตขึ้น แต่เส้นทางชีวิตได้เปลี่ยนไปจากที่เคยเป็น เมื่อเราเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวแบบกระทันหัน เราจะรู้สึกถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดแบบไม่น่าเชื่อ เพราะเส้นทางการดำเนินชีวิตที่แตกต่างไปจากที่เราเคยเป็น แทนที่เราจะอยู่ท่ามกลางเพื่อนที่เรารู้จัก หรือการพัฒนาตนเองในสิ่งที่ตนเองอยากทำในทุกๆวัน ซึ่งก็เปรียบเสมือนเส้นตรงที่ไม่ได้มีความพิเศษอะไร หรือเราจะเลือกทางเดินในเส้นทางที่หลากหลาย ที่มีทางซ้าย ทางขวา หรือจะเดินหน้าถอยหลัง โดยการที่เราอาศัยอยู่ในต่างประเทศนั้น ก็เหมือนการเลือกเดินในเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง ซึ่งจะไม่มีวันเจอเส้นทางนี้ได้เลย หากเราไม่เคยอาศัยอยู่ในต่างประเทศ ซึ่งอาจจะทำให้คุณไขว้เขวได้ในตอนแรก โดยสิ่งที่เราได้พบเจอใหม่ๆ หรือสิ่งที่เราสนใจ แต่ก็ไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยนแปลงความคิด หรือทางเดินของเราได้นอกจากตัวเราเอง แน่นอนว่าการเลือกเส้นทางเดินที่มีความท้าทายเป็นสิ่งที่ดี เพราะการที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนั้นเป็นการพาเราออกจากคอมฟอร์ทโซน ซึ่งทุกๆอย่างที่เราเจอจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งสามารถทำให้เรารู้สึกกังวล ท้อแท้ผิดหวังและน่าตื่นเต้นในเวลาเดียวกัน ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ลองคิดทบทวน และเขียนแผนงานประจำวันที่เราจะทำ พยายามคุยกับตัวเองให้มากๆ ซึ่งการคุยกับตัวเองนั้นถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการอยู่ในต่างประเทศ เพื่อที่เราจะได้วางเป้าหมายชีวิตที่แน่นอนให้กับตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเจอทางตัน แต่เราก็ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ การยอมแพ้ไม่ใช่ตัวเลือกที่เราควรมี บางครั้งเราอาจรู้สึกสิ้นหวัง ท้อแท้ เหนื่อยล้า จากความพยายามที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่ง และต้องการที่จะยอมแพ้ แต่เราไม่สามารถที่จะเลิกทำได้ การดำเนินชีวิตของเราทุกคนนั้นอยู่บนหลักของเหตุผล ซึ่งเราทุกคนต่างก็รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ทุกคนรู้ว่าเป็นทางที่ใช่สำหรับตัวเอง โดยสิ่งที่ยากคือการที่เราตั้งใจและดำเนินไปตามทางที่เลือก แม้เรารู้สึกท้อแท้ แต่การที่เราไม่ย่อท้อและผลักดันตัวเองให้เดินต่อไป จะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งและสามารถเผชิญสิ่งต่างๆ และชนะความเศร้าความท้อแท้ของตนเองได้ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความท้าทายในการเดินทางไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ หรือในสถานที่ใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นชินทั้งหมด โดยการที่เราอาศัยอยู่ในต่างประเทศนั้นก็เหมือนกันกับการที่เราออกจาก comfort zone ซึ่ง comfort zone นั้นจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ก็มีอันตรายแอบแฝงอยู่ นั่นคือถ้าเราไม่คิดที่จะออกจาก comfort zone เลย เราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองและภูมิใจในตัวเองมากกว่าเดิม Star dust ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ